ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านไพ่กับหมอฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาเล่านะคะ นิยายผ่านไพ่เนาะนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ให้ไพ่เล่านิยายของคุณและเขาเนาะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ยึดเอาเป็นของของใครนะคะ แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เพื่อโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ ให้ทิศทางความรักไปในทิศทางที่ดีนะนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อันนี้ไม่เอา อันนี้รับค่ะ อันนี้ฉันรับค่ะ โอเคไหมนะคะ อ่ะ <coughs> มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ชื่อเรื่องอะไรนะคะ อืม อ่ะ กลัวการสูญเสียก็มานะนะคะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ อ่ะไปค่ะเพชรโซช รักนี้ยังมีความกลัวอยู่เนาะนะคะ ยังมีความกลัวแต่ก็ยังมีความหวัง เพราะเธอเป็นดังดวงใจเพราะเธอคือดวงใจโอ้ยเนาะสร้างหวานแท้ การตัดสินใจอาจจะเห็นไม่เต็มเนาะอ่าอย่างนี้ดีกว่าโอเค โอ้ยดวงใจดวงใจอันนี้ดวงใจจริงๆนะไปไม่รอดไปไม่พ้นหรอกนะ
ถ้าให้ชื่อเรื่องนี้นะ นะคะ ให้ชื่อเรื่องว่า ระหว่างความกลัวกับหัวใจที่ ยังมีกัน เนาะ หัวใจที่ยังเลือกกันอ่ะประมาณนั้น เดี๋ยวขอเรียบเรียงแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือเรื่องราวที่ไพ่กระซิบออกมา ไม่ใช่เสียงดัง แต่เป็นเสียงเบาๆที่ดังในใจ ผ่านความรู้สึกของเขา ผ่านเส้นทางของคุณ และผ่านบททดสอบของความรัก ที่ไม่ได้มาเพื่อง่าย แต่มาเพื่อเปลี่ยนหัวใจ ในเวลานี้ เขาไม่ใช่คนที่หัวใจว่างเปล่า แต่เป็นคนที่มีหัวใจที่เต็ม เต็มไปด้วยความคิดที่ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟัง เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังหาที่ว่างไม่ได้ เขาใช้ชีวิตเหมือนคนที่ดูมั่นคงจากภายนอก เป็นคนที่โลกมองว่าเข้มแข็ง ยืนได้ เดินได้ ตัดสินใจเก่ง แบกรับทุกอย่างไว้ได้อย่างไม่บ่น แต่ภายใน กลับมีเด็กน้อยคนหนึ่ง เด็กที่ยังกลัวการสูญเสีย กลัวการผิดพลาด กลัวการรัก แล้วไม่รอด กลัวการให้ใจไปแล้วต้องเก็บเศษหัวใจกลับมาเอง เขากลัวไปซะทุกอย่าง เขาเก่งกับทุกอย่าง เก่งมาก ทุกๆเรื่องในชีวิตของเขา เขาสามารถจัดการได้เกือบทั้งหมด ยกเว้น เรื่องของคุณ เรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจ แล้วคุณก็เข้ามาในชีวิตเขา ไม่ใช่ด้วยเสียงดัง ไม่ใช่ด้วยการเรียกร้อง ไม่ใช่ด้วยการพยายามเปลี่ยนเขา คุณเข้ามาแบบเงียบๆ เหมือนแสงไฟอุ่นๆในห้องที่เขาอยู่มานานโดยไม่เคยเปิดไฟดวงนี้ แสงที่ไม่ได้ทำให้เขาตาพร่ามัว แต่ทำให้เขาเห็น เขาไม่ได้ตั้งใจจะรักในตอนแรก เพราะความรักไม่เคยอยู่ในแผนการชีวิตของเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเจอเรื่องหนักๆมา อาจจะเป็นช่วงที่เขาพักใจ หรืออาจจะเป็นอดีตของเขา จากพ่อแม่ จากบุคคลอื่น ที่ทำให้เขามองความรัก ในแง่ของความเจ็บปวด ช่วงแรก เขายังคิดว่าตัวเองอะคุมเกมได้ ควบคุมตัวเองได้ และยังบอกตัวเองว่า ฉันแค่ผูกพัน ฉันแค่สบายใจเวลาอยู่ใกล้เธอ ฉันยังไม่ได้รักเธอหรอก เขาหลอกตัวเองได้เก่งมาก เก่งกว่าที่เขาคิด แต่ทุกครั้งที่คุณหายไปจากสายตา ทุกครั้งที่คุณเงียบ ทุกครั้งที่คุณเหนื่อยแต่ยังยิ้ม หัวใจเขากลับสั่น สั่นในแบบที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาเริ่มรู้ว่า ความเงียบของคุณทำให้เขาไม่สบายใจ มากกว่าคำพูดของใครทั้งนั้น เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า คุณไม่ได้เป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามา แต่เป็นคนที่ทำให้เขาเห็นตัวเอง เห็นทั้งด้านที่เข้มแข็งและด้านที่เปราะบางที่สุด ด้านที่เขาไม่เคยอยากให้ใครเห็นเลย ถ้าคุณยังรักเขาต่อไป เส้นทางนี้จะไม่พาไปสู่ความหวานทันทีเลยนะ แต่มันจะพาไปสู่ความจริง จะมีช่วงหนึ่ง ที่เขา เหมือนคนยืนอยู่กลางทางแยก ยืนนานลังเลไม่กล้าขยับ ข้างหนึ่งคือความเคยชิน ความปลอดภัย โลกเดิมที่เขาควบคุมได้ โลกที่ไม่ต้องเสี่ยง หัวเจ็บหัวใจ อีกด้านหนึ่งคือคุณ คือความรู้สึก คือการเปิดใจ คือสิ่งที่ไม่มีใครรับประกันว่าจะไม่เจ็บ แล้วในช่วงนั้น เขาจะเงียบ ไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่เพราะรู้สึกมากเกินไป มากจนไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังรักคนที่ถอย เหมือนกำลังยื่นมือไปหาคนที่ ยังไม่กล้าจับ คุณอาจถามตัวเองในความเงียบๆว่า ฉันควรไปต่อไหม เราควรไปต่อหรือเปล่า หรือเราพยายามเข้าใจคนที่ยังไม่พร้อมที่จะรัก คุณรู้สึกเหนื่อย บททดสอบนี้ไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ว่าใครรักมากกว่า แต่มาเพื่อให้คุณได้ยืนอยู่กับหัวใจของตัวเอง เพื่อให้คุณถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันรักเขา จริงไหม หรือฉันกำลังหลงลืมตัวเอง ในขณะเดียวกัน เขากำลังต่อสู้กับบางอย่างที่มองไม่เห็น เขากำลังเผชิญหน้ากับอดีต กับความผิดพลาด กับบาดแผลที่เขาคิดว่าหายแล้ว แต่ความเจ็บ แค่ถูกซ่อนไว้ เสียงในใจเขาย้ำซ้ำๆว่า อย่ารักมากเดี๋ยวเจ็บ อย่าให้มากเดี๋ยวเสียใจ และแล้วความจริงบางอย่างจะค่อยๆถูกเปิดเผย ไม่ใช่เรื่องนอกใจ ไม่ใช่การทรยศ แต่เป็นความไม่พร้อม ความลังเล และความกลัวที่เขาไม่เคยยอมรับกับตัวเอง ช่วงนั้นแหละ คือช่วงที่เจ็บ แต่เป็นความเจ็บที่ใสนะ เจ็บแบบที่ทำให้เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น และถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนั้นอีก ไม่ใช่ด้วยการรอนะ แต่ด้วยการรักตัวเอง ไม่ลดคุณค่า ไม่ฝืนหัวใจ ไม่ทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง พลังงานจะเริ่มเปลี่ยน เขาจะเริ่มมองคุณต่างไป ไม่ใช่แค่คนที่ให้ ไม่ใช่แค่คนที่เข้าใจ แต่เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เขาไม่อยากเสีย แม้หัวใจยังสั่น แม้เขายังติดอยู่กับความกลัว เขาจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะอ่อนแอ แต่เพราะคุณเข้มแข็งพอจะรักอย่างมีสติ เขาจะค่อยวางเกาะ วางอัตตา วางภาพลักษณ์ของคนที่เข้มแข็งตลอดเวลา เหมือนนักรบที่ยอมถอดดาบ ไม่ใช่เพราะแพ้นะ แต่เพราะรู้ว่าบางการถอดต้องใช้หัวใจ ไม่ใช่อาวุธ เหมือนเขาป้องกันตัวเองมากเกินไป ปกป้องตัวเองมากเกินไป เมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาจะรู้ว่าการไม่มีคุณเจ็บกว่าการที่เสี่ยงที่จะรัก และการเลือกคุณไม่ใช่การเสียสละ แต่คือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองครั้งแรก ว้าว บทสรุปของเรื่องนี้ ไม่ได้มาในรูปแบบของคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้มาพร้อมดอกไม้หรือคำพูดสวยงาม แต่มาในรูปแบบของการอยู่ตรงนี้ การไม่หนี การไม่เงียบหาย การเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยกัน ในวันที่ดีและในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ ความรักนี้จะเติบโต ช้าๆ เงียบๆ แต่มั่นคง เป็นความรักที่ผ่านความมืด ผ่านความกลัว ผ่านการตั้งคำถามกับตัวเอง และไม่หลอกหัวใจตัวเองอีกต่อไป และถ้าทั้งสองคนเลือกจะเดินต่อ นี่จะไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่คือเรื่องของสองดวงวิญญาณ ที่มาเจอกัน เพื่อสอนกันและกันว่า การรักใครสักคน ไม่จำเป็นต้องเจ็บเสมอไป ถ้าเราไม่ทิ้งตัวเอง และกล้ารักอย่างจริงใจ ก็จบแล้วสำหรับไพ่เล่านิยายความรักนะคะสำหรับวันนี้เนาะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะหมอฟ้าจะค่อยๆพัฒนาการอ่านมากขึ้นเนาะนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับนิยายรักครั้งนี้นะคะ คนสองคนยังมีความต้องการกันและกันมาก ยังมีพลังงานที่มันดึงดูดนะคะ ยังมีความรู้สึกที่มัน บางสิ่งบางอย่าง ที่มันสัมผัสได้อะว่าอืมกับคนเนี้ยมันพิเศษนะคะ นั่นเองเนาะอ่ะวู้ spiritual connection นะ ต่อไปนี้มันคือจิตวิญญาณของคู่แท้ จิตวิญญาณของรักแท้นะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณและเขาสิ่งที่สำคัญนะ คือการเลือกเลือกด้วยความรัก เลือกด้วยความศรัทธานะคะ การให้โอกาสตัวเอง การให้อภัยกันและกันที่จะรัก และการให้อภัยอดีตที่เคยเจ็บเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จิตวิญญาณที่ผูกพันกันมากๆ เหมือนจำกันได้ เหมือนเราเคยรู้จักกันมานะคะนะมันมีความจริงใจซ่อนอยู่ในนั้น มันมีความรู้สึกดีๆซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นการก้าวข้ามผ่านความกลัวด้วยความศรัทธาจะทำให้ทั้งคู่เป็นความรักที่สวยงามได้อย่างแน่นอนนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ สุดท้ายแล้วคุณคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง การรับพลังงานดีๆเข้าไปทุกวันทุกวัน จะทำให้การโปรแกรมจิตของคุณนะคะ ผลักเรื่องเก่ากรรมเก่า สิ่งเก่าออกไป เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนน้ำเสียที่เติมน้ำดีๆเข้าไปทุกวัน น้ำนั้นก็เจือจางเป็นน้ำที่ดีได้ในวันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นดวงเปลี่ยนได้ ชะตาเปลี่ยนได้ อยู่ที่คุณเลือก หมอฟ้าเป็นกำลังใจให้ มีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ ฝันดีค่ะ